การเก็บขยะในแม่น้ำลำคลองที่ย่างกุ้งของเมียนมาก็กลายเป็นอาชีพที่กำลังสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำไม่น้อยค่ะ แต่อาชีพนี้ก็ต้องเผชิญความเสี่ยงอย่างมาก ติดตามใน Asean Connect กับคุณทิวลิปนาคสมภพเราค่ะ
ASEAN Connect วันนี้นะคะจะพาไปที่ประเทศเมียนมาค่ะ ไปรู้จักคนที่หารายได้จากการเก็บขยะขายนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าเวลาเราพูดถึงเรื่องนี้ในประเทศไทยเนี่ยเราจะนึกถึงซาเล้งนะคะ แต่ว่าที่นครย่างกุ้งเราจะพาไปรู้จักคนที่เก็บขยะจากแม่น้ำลำคลองไปขายค่ะ
ငါပတ်ကြီးငါပတ်ကြီးငါပတ်ကြီးပါကြီးပဲအရှိလည်းမသွားရဲဘူး။
ในแต่ละวันนะคะ คนที่ไปเก็บขยะในแม่น้ำเนี่ยก็อาจจะเก็บขยะได้มูลค่ารวมถึงประมาณ 30,000 จาร์ดหรือราว 360 บาทค่ะ อาจจะฟังดูไม่มากมายนะคะ แต่ว่าถ้าเทียบกับการทำงานทั่วไปเนี่ยก็จะมีค่าจ้างไม่ถึงครึ่งหนึ่งของมูลค่าขยะที่เก็บได้เลยทีเดียวค่ะ หนึ่งในคนที่หันมาเก็บขยะตามแม่น้ำขายก็คือคิวคิวไควัย 39 ปีค่ะ ก่อนมาเก็บขยะตามแม่น้ำลำคลอง เธอเก็บขยะตามถนนในนครย่างกุ้งขายมาก่อนค่ะ
ဖြစ်သွားတယ်။နောက်ပြီးတော့စားဖို့နေတဲ့အထောက်အကူပြုတယ်။ဒီဘူး တွေကောက် ရတော့ကို ကစားဖို့ သောက်ဖို့ရ
งานนี้ไม่ได้แค่ช่วยให้คลองสะอาดขึ้นแต่ช่วยให้ฉันมีรายได้เลี้ยงครอบครัวด้วยค่ะ
ဒီ ချောင်းထဲ မှာ ဆိုရင်ဒီ လိုမျိုး နဲ့နေပါ ရှင့်ကြည့်ဘူးပါတယ်။ဒီလိုအိတ်တွေ ပါလေဒီ လိုစွတ် ပြေးလိုက်လို့ ဆိုရင်ငါးတွေ ဆိုရင်တချို့ငါးတွေဆို သေတယ်လေ။
ฉันเห็นในทีวีว่ามลพิษในน้ำและถุงพลาสติก หมายถึงว่า
သေတယ်အဲ့ဒီ ငါးတွေ ကြတော့ ဟိုနန်းဆက် တွေမှာကောင်းလို့ဒီရေ ကြောင်းတွေ လည်းသေ များတဲ့ ပုံစံ မျိုး
ปลาและสัตว์ในน้ำอื่นๆจะตาย ฉันว่า คนไม่มีวินัยเรื่องทิ้งขยะมันกำลังฆ่าปลาค่ะ
ရှိ ဒီ လောက်တာတော့စိတ်ကုန်နေပြီ။
แต่ฉันก็อยากเลิกทำงานนี้นะคะ
စိတ်ကုန် နေဒီလို ငါ ဟိုတကို လေး ဟိုတန်း တန်စင်စင် နဲ့သူကမ နေရတော့ဘူး။
เพราะเราต้องสกปรกตลอดเวลาที่ทำงาน
ဒီရေထဲမှာလန် လန်ဆော်ဆော် လဲနေ ရကိုကို လုံးမှလည်းညစ်ပတ်တယ်။
แล้วเราก็ต้องอยู่ในน้ำที่สกปรก สีผิวฉันเปลี่ยนไปเป็นคล้ำขึ้นด้วย
အသား လေးအပွေး တွေလည်း ပါ ရဲ့အချိန်ကြီး
ดังนั้น
ပြာတော့
ถ้าฉันใช้หนี้หมดเมื่อไหร่
ဆို တော့ဒီကျွေး ကြည်လေ ဆိုရင်
และเปิดร้านขายของชำ
ကျွေးကြည်လေ ဈေးလေး ရောင်းနိုင် မယ်ပုံစံမျိုး ဖြစ်အောင်ကတော့ဒီ လုပ်ငန်းကိုမလုပ်တော့ ဒီကျွေးမ ကြည် မချင်းတော့ဒီ လုပ်ငန်း လုပ်နေအောင်
ฉันก็ไม่ทำงานนี้แล้ว ไม่อย่างนั้น ก็หนีไม่พ้น ก็ต้องทำต่อไปเรื่อยๆ
จะออกไปเก็บขยะในน้ำเนี่ยต้องดูกระแสน้ำขึ้นลงด้วยนะคะ ลอยไปตามกระแสน้ำเพื่อค้นหาขยะเมื่อช่วงน้ำลง และล่องกลับตอนท้ายวัน ซึ่งช่วงกระแสน้ำขึ้นก็เป็นอันตรายได้เหมือนกันทำเอาคนเก็บขยะตกจากเรือได้ค่ะ แต่ไม่ใช่มีแต่ขยะที่คนเหล่านี้เห็นลอยมากับน้ำนะคะคุณผู้ชมมีบางครั้งที่เห็นร่างคนเสียชีวิตลอยมาเหมือนกัน มันเหมือนเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงอัตราการเกิดอาชญากรรมที่มากขึ้นในเมียนมาค่ะ
လွယ်တော့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ဟို
มันไม่ใช่งานง่ายๆเลยนะคะ
မစင်စား မိပါဘူး ပြန်လာပါရတော့ ကို ရဖို့ ပဲကို စဉ်းစားတယ်ကိုသားသမီးမငတ် ဖို့အတွက်နဲ့
แต่ฉันก็ไม่ได้คิดถึงมันมาก สิ่งสำคัญคือลูกของฉันจะต้องไม่หิวโซ
ဟိုအိမ် မှာအဆင်ပြေဖို့အတွက် ပဲစဉ်းစားလိုက်ပစ္စည်း ကတော့ ရွေး ရတော့မဟုတ် ဘူးတွေ့ရ မြင်တာတော့ အကုန်ကောက် တယ်ရောင်းလို့ ရတဲ့မှန် သမျှအကုန်ကောက်တယ်အရာ ဆုံးကတော့ ဒီဘူး ကျွတ်ဆိုတာ လေးရေတံမှုလေးတွေ ပေါ့နော်အဲ ရေတံမှုလေးရ အရာဆုံးပဲ။
ก็เก็บทุกอย่างที่ขายได้ ส่วนใหญ่เราได้ขวดน้ำที่เป็นพลาสติก แต่ก็มองหากระป๋องเบียร์เพราะได้ราคาที่ดีกว่าค่ะ
ก็มีบ้างเหมือนกันนะคะที่ครอบครัวเนี่ยไม่อยากให้ทำงาน แต่เมื่อหางานบนฝั่งไม่ได้ การเก็บขยะในแม่น้ำลำคลองก็เป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญของพวกเขาเหล่านี้ค่ะ
ဆင်းကြတယ်ဆိုတော့ဘာအလုပ်ကလည်းမရှိဘူးလေဘာလို့လို့ လုပ်ဟို မှမသိဘူး ဒီကလေးတွေ ညာဆိုတော့ကလေးတွေ စားဖို့နေ ရေးနဲ့ဒီ
มันไม่มีงานให้ฉันทำบนฝั่งค่ะ ฉันก็ต้องดูแลสุขภาพของลูกๆและสามี
ယောက်ျား လုပ်တဲ့လူ ကျန်းမာရေးကမ ကောင်းတော့လဲ ကိုကလောက်ကင်မကျွေးနိုင်
เลยไปเช่าแผ่นโพลีสไตรีน
လောက်ကင်မကျွေး နိုင်တော့ ကိုကကို ပဲဥဆောင် ရတော့မယ်ပေါ့ဆိုတော့
แล้วก็ไปในคลองกับเพื่อนบ้าน วันแรกเราเก็บได้ขยะพลาสติกกับกระป๋องมาขาย
အဲ့ဒါ နဲ့ပဲ ခေါ် ခေါ် လေးဒီမှာ နှစ်ချက် တွေ့တာလေးကိုသွားပြီးတော့ငှား လိုက်တယ် ငှားလိုက်တော့သူတို့ကလည်းငှားပါတယ် မကိုချင်း
เราดีใจมาก
ฉันไม่ได้บอกพ่อแม่และครอบครัว
ဒီလုပ်ငန်းလုပ် တော့လေ တောင်တောင် ယူခွန်ဝအောင်ညီမအတင် ပေး အတင် ပေးတွေလည်း ခုသိသွားတော့လဲ လှမ်းပြောတော့လဲ ဟိုကလည်းပြောပြလိုက်တယ်လေ
ว่าเรากำลังทำงานนี้แต่พอพวกเขารู้ ฉันก็ต้องอธิบายว่า
ငါ တူတယောက်တည်းလုပ်တာ မဟုတ်ဘူးသူများ ပစ္စည်းခိုးစား တာမဟုတ် ဘူးဒါမဲ့အများ ကြီး ပေးတွေလည်းခု သိသွားတော့လဲ ဘမကြီးရစနေတယ်
ฉันกำลังทำเพื่อครอบครัวและไม่ได้ขโมยของใคร
ก็ถือว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจเป็นอาชีพสุจริตที่สร้างรายได้ให้กับครอบครัวในนครย่างกุ้งตอนนี้นะคะ และนั่นคือทั้งหมดใน ASEAN Connect วันนี้ค่ะ